ແມ່ຮ້າງນ້ອຍ ແມ່ຮ້າງນາ ສອງໂຕໃຫຍ່ໆ ມາແລ້ວ. ຂ້ອຍລົກວິເມັດ ຂ້ອຍເຮີເຈົ້າ.
ເຕັມຖ້ວຍຄືດຽວ ໂຕນີ້ເໝິດ ໂຕນີ້ສົ້ມຜັກ. ນ້ອງຍັງດີວ່າໂຕນີ້ມີແຊບ ພັດເໝິດໂຕນີ້ນະ ແຊບແລ້ວຈັ່ງເໝິດ. ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີທຸກໆທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພັດ ແສນສະນະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ອອກມາຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຕອນແລງໆ ອອກມາຫາແຖວປ່າແຖວດົງ ແຄມໆໝູ່ບ້ານນະ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກະມາຕິດຕາມຊົມເບິ່ງນຳດຽວອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຂ້ອຍກະຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກໄດ໋ວ່າລະໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອກາດໄດ້ກະມີຫຼາຍປານເລີ ແຕ່ກະມາລຸ້ນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຊິໄດ້ໄປເລີຍບັດນີ້ນະ ຊິໄດ້ອອກໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນເລີຍ. ນີ້ກະມາຮອດໂຫໄຮ່ປາຍນາແລ້ວນະ ຕົກໄປແລ້ວຕົວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ອອກມາຫາຢູ່ຫາກິນຕອນແລງນີ້ກະ ຫາຢູ່ຫາກິນຕາມດົງນີ້ກະມີລຸ້ນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວແລກນີ້ ໂອ້ ຖືກຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ນົກຫອນຈຸກນະ ເຮົາໂຫເລີຍຕົວນີ້ນະ ໜ້າຈະຄວາມ ແຕ່ກໍຍັງດີທີ່ຖືກທຸກຄົນນະ. ແນ່ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ຖືກໂມງໜຶ່ງ. ດຽວເລາະໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົວແລກກະຊິເປັນນົກຫອນຈຸກນະ. ດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຕື່ມອີກຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ໂຕນີ້ນີ້ພາດນະ ບິນໄປເສີຍນະ ພໍດີວ່າຍົກເສີຍເດ້ ມັນກໍເລີຍບໍ່ຖືກນະ ໜ້າເສຍດາຍນະ. ຕົວທີສອງອັນນີ້ນະ ໄລຍະກະບໍ່ໄກປານເລີຍນະ ກໍເລີຍຍົກເສີຍເລີຍເມື່ອກີ້ນີ້ ຢ້ານມັນໄປນະ. ບິນໄປເລັວທຸກຄົນ. ທີ່ເຫັນແປນໆນີ້ກະຄືທາງງົວທາງຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ຢູ່ໝ່ອງນີ້ມີກັບອີກ ກັບດັກນົກໄດ໋ນີ້ໄດ໋ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດເຊີເຫິງເຕີບລະ. ດຽວຊິພາມາເບິ່ງນະ.
อันนี้นี่ มา อัน ต้นกระเดือนะโหกระเดือ เขาเจ้าเอา อันนี้มาแขวนเอ็นมาตรงต้นอันนี้ ที่จริงเนี่ยเอาไม้ก็ได้อันนี้นะ อันนี้นี่คือแหวนกและกับดักนกพี่น้อง เขาเจ้ากลางประมาณนี้นะนี่ขังเกตมันกระตกนะ เขาน่าจะเสื้อหึงเติบแล้วนะ เห็นว่าเสื้อมันถือนี่กับประมาณว่านีบข้อ ถือนกประมาณนกปิดปลิวนกหอนจุกนี่แหละถือก็ได้ แต่เขาเจ้าเอสเซอร์จักได้กินจักบอนะ แถวนี้นี่เขาเจ้าหากินประจำนะเขาเซอร์เรดาร์หรือว่าด่างบันคอยห้องนะ ด่างเซอร์นกก็แหละน่าจะได้กินจากโตจากเลยแหละเห็นหนมันติดอยู่นะ ส่วนหลายสิเป็นนกเขาถือ ด่างแบบนี้นะแต่ <laughs> ช่วงนี้ก็มานขนาดนะใบตองห้าวทั้งหมดเลย น่าจะไม่ได้กินและมีแต่ใบตองสำนี้เสอะ ช่วงนี้ที่หากินง่ายที่สุดก็คือ หากินผักกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ผักอ้อหลายได้สูงนี่ หาเนื้อนี่กะสีหยะอยู่พอสมควร โอเคทุกคนนี่ค่อยกะได้กลับมาเฮิรนแล้วได้ คือดงที่ค่อยไปหาอยู่หากินนี่กะ ดงนี้แหละพี่น้องเอ้ยแคมบ้านนี่แหละแคมหมู่บ้านนะ สรุปเลยกะ ได้ยิงนกไป3ตัวพี่น้องเอ้ยนกเขาสว่าตัวนึง แล้วก็นกปิดปลิว2ตัวแต่ ได้แต่หนนะ ได้ตัวเดียวนกนะสรุปก็ได้ ได้นกหอนจุกตัวนึงมากพอดีพอได้อ๋อซื้อเบอร์พักเบอร์ยาพอได้กินตอนแรงๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่กะตะเวนก็กำลังจะตกดินพอดีได้ เอ๊ะเผลอเฮใกล้
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
สบายดีก่อน
สวัสดีปะลุง
เพื่อจะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
นุ่งเคิงอันสิ่งกระดอนี่นะนุ่งเสื้อเห็นสั้นช่องขาสั้นกระดออันนี้
สบายดีปะลุง
มีหนาวบ่อย่าหนาวแล้วบ่
อย่าหนาวแล้ว
อย่าหนาวแล้ว
ค่อยหนาวอยู่
<laughs> น้องจะดีคิดดื้อเอาพักโคนกหล่นนกกินดู
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
จันดี นี่นกได้นกตัวหนึ่งนกหอนจุก
เจอ
ได้ตัวหนึ่ง โลขนไป เอาว่าผักไง
เอา
นี่ดิเอาดูผักไง
อันนี้บอกพังงมบอก
ผักหอมเอามงมันตึบๆมาจันดี เอาเป็นบ่อผักนะเพื่อละเอามงมันห้างเอามงมันตึบนะ <laughs> เอาผักก็มีเป็ดน้องจันดีเอ้ย เดี๋ยวเอาผักก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้ ขึ้นไปหล่นเสื้อนกโคเสื้อนก อ๋อนกกินนะ อ๋อเสื้อผักเสื้อหญ้าลายๆเอา ได้ตัวเดียวเด้ เด็ดเป็นจะเจอบ่จันดี
เอ็ดเป็น
อย่าเด็ดยอดมันเด้อ <laughs> เด็ดยอดมันไม่หายได้
นี่บ่
ซอยเอาผักนะ
อะไรค่อยคือเด็ดดีเป็น ไม่นี่บ่ ไม่นี่บ่
ซอยเอาตัวมันออกข้างๆแบบนี้นี่ นี่บ่ผักนะ อยู่เฮิรนก็มีอยู่แม่เว้านะ เอาสำนี้พอละ
เอา
ฮะ
ค่อยลง
นกตัวเดียวนี่ก็เยอะลก
อึบเอาพัก
<laughs> มาผักเลย
อึบ อึบ ไม่ห่างน้อยไม่ห่างงา สองตัวใหญ่ๆมาแล้วค่อยลกวิเม็ด ค่อยเฮอเจ้าเด้อ
มาค่อยลกมาฝนปิวมา เอาถือผักที่เมื่อไว้เฮิรนก่อนไป เมื่อไว้เฮิรนก่อนไป <laughs> เมื่อเฮิรนก่อนไป
เออ หล่นละ
โดนละ
หล่นละ
เก็บเอา เมื่อเฮิรนก่อนไป ไปจี้นกอาหารของยางเชื่อไปพักนะ น้องจะดีลุกก็ไม่ได้ นัก นักคือแล้วนักก้นบ่
นักกระโต
มันขนาดเลยพี่น้องเอ้ยป๊อดโต ฟักหมุนเอาพี่น้องเอ้ย ฟักหมุนแล้วก็ โคใส่ผัก เดี๋ยวเอาผักเสิร์ฟก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟให้มันหอมนะ อีส่วนหนึ่งกะเดี๋ยวอย่าโป่งจัง เอาเสิร์ฟตำหลังผักนะ ส่วนหลายสิเป็นผักพี่น้องเอ้ย เมนูผักมื้อนี้นะ นกตัวเดียวผักทั้งหมดเลย เทเลยพี่น้อง ของกินนี่เฮ็ดนี่มีเท่านี้พี่น้องเอ้ยแต่อันนี้นี่ของกิน แม่เพิ่นจงไว้เฮอนะอันนี้ ลองส้มผักแม่น้องจันดี
อืมคอยเอาผู้สาวไปจังกิน
<laughs> น้องจันดีเฮอนางแบบนะ
โอ้มือค่อยพงามก็ได้
ส่วนปลาลุงกินข้าวนะไหม คิดดื้อน้องจันดี มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวแรกน้ำเดียวบัดนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นลาบซีนพี่น้อง
ลาบ
ตัวนี้
ลาบ
ลาบ
อันนี้
ลาบไข่
นกอะไรอันนี้นะนกก็จนมีเห็นตอนนกได้
ในเกซีบ่ซาเอา
ลาบไข่ลาบไข่
น้ำลาย
ลาบไข่
เชลเลอร์ติดเข้านะพ่อแม่
มันคือดิบได้เนาะ
เป็นแล้ว ส้มกะ
คุณแม่คุณแม่
กินไม่เยอะได้ส้ม
จิโก
เอ้ยเช้านี้ไม่อยากกิน
ถือกอง
ซิมด้วยสีมือแม่นะแซ่บปะเทาะ
เจอ
อันนี้
จิ้มแล้วบ่แซ่บ
หืม
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ไม่ใช่เพราะจะกินอยู่ไหมไอ้เงี้ยนี่ก็กิน
แซ่บ
ฝีมือพอยัง
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ลูกก็อีกเลย
ไม่ใช่เรื่องอ่านรถ
เออ
แม่นบอกกินอิ่มมั้ง
โอ้ยอยากเป็นกินนะลาบเนี่ย
เมิดบ่
แม่ได้จานเข้าเลย
เออ น้องจะดีจะเอิกละ
จานเข้าเออ
น้องก็พอแล้ว
ไปไป
พอแล้วลูก
อยู่น้ำแกงเขาก็
ลูกลูกลูกคอยป้อนแม่ป้อน
เอา
ลูกลูกเอ้ย ลูกลูก ลูกลูก
นี่จะดี
ก็อก เคยจิ้มก็อกละ
กินข้าวแรกมีท่านค้ำไปเลยพี่น้อง เมาก็ได้ไม่จะดี สมผักแซ่บบ่
ลุ้นคือ
กินน้ำ
ยังกินนม ไงแล้วก็
เจ็บเจ็บ
น้องจะดีขี้ดื้อ แบบ สดกินแล้วได้ไหมจะดีเอ้ย
ชดแล้วนะ คอยหมอชุ่มผัก คอยซื้อมานะคอยไม่ได้กิน
ไม่ได้เอาผักคำอันผักกระเดามากลับเนาะกลับลาบ แซ่บกูอันเลยพี่น้องอันนี้ก็แซ่บ
เจ็บคอ
ค่อยมากินผักส่วนหลาย ตัวนี้ก็แซ่บ
ตัวนี้บอแซบชิโง่ ชิโง่ชิโง่ โทยชิเดียวเลย
คอย
ชิโง่เลย ชิโง่ชิโง่ชิโง่
น้องจันดี น้องจันดีคือมีกิน่ข้าวน้องจันดี
ชิโง โง่คอย
มาปรุงป่ะ
เจ็บท้อง
แมนบ่
อืมนะ
ไม่อิ่มมะ
คอยเจ็บท้อง
กินน้ำแม่ขอโทษ
เจ็บท้อง
น้องจันดีแห้ง น้องจันดีแห้งก็จะกินตะเว้นนะกินข้าวนะ เป็นกินกระโพกกับเมะวะ ประหยัดไฟฟ้า กินข้าวตะเวนทันตกดิน
ตกตะละอัน
บ่แล้วชูเจ้าอ่ะ
อืม
ชูเจ้ากินข้าวนะ
อืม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 เนี่ยแล้วค่ะ
กินผู้ละติ๊บไม่ได้กินข้าวก็ได้ไม่กินน้ำเดียวอีก
ถ้วยกับกินเพื่อละถ้วยอีกน้องจะดีกินลาบนี่
เออ
แม่
ตับดี
แม่กินส้มผักพอกินก้นนก
ตับดี
เซิงอันเลิกกินอันนั้นมันจะดี
เดี๋ยวไป เอามาพี่เข้านั่น อยากกินอันนี้ค่อยอยากกิน
เย้
บ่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 
เอาเลือกอีกเขากัน
ค่อยเข้าอันที่แคบ
ไอ้เรื่องตัวนี้
ตัวนี้แซ่บกว่าหมู่เนาะเต็มถ้วยคือเดียวตัวนี้เมิร์ดตัวนี้ สมผัก น้องยังดีว่าตัวนี้มีแซ่บปัดเมิร์ดตัวนี้นะ แซ่บแล้วจังเมิร์ด โคนกมีเมิร์ดสามเมิร์ดแต่ผัก
ตัวนี้ไม่แซ่บ
เป็นจะพัก
<laughs> ผักเสือเมิร์ดผัก ยังน้อยนึงผัก
อันนี้
ว่าท่านละ
มันไม่
ตอนศีลนะยังอยู่
เป็นนะ ทำเมื่อเช้าจะจำได้
ฮะ คอยเว้า ยังได้กินอีอยู่มื้อเช้า ยาเด้คอยกะ อยู่โตเลยน้องจันดีก็ย่าแล้วน้องจันดีก็นั่งเฝ้าซิอาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
อาบแล้ว แมนบ่
อ่ะแล้วก็อย่างนึง
หน้ามองอยู่ ไปลงหาอาบน้ำมาดิอาบน้ำอาบใน
เออ ค่อยอาบแล้ว
ไปไหม
เจ้าอาบแต่วันนี้นะ <laughs>
บ่ได้ค่อยอาบกับมือนี่
อาบมื้อนี้อี
มีคน
เดี๋ยววันนี้คอยกะสิลงไปหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ยหาพักผ่อนก่อนเนื่องจากมื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะ
คลิปนี้กันอีกคลิปเพิ่มพ่อจันดีให้เด้อ
เพเลอ
ช่องพ่อจันดีแสนชนะ
เพเลอว้าวเพเลอ
กดแลนกดแลนกดแชร์
กดแลน กดแลนแล้วก็กดแซ่
กดแชร์ช่องพ่อจันดีให้เด้อ
<laughs> น้องจันดีว่ากดแลนแล้วก็กดแซ่
กดแลน
เอาพี่น้อง คลิปนี้กาสิได้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เลยขอขอบคุณขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอเดี๋ยวมาอีกเทื่อนึงกาฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป
ชม
และก็ รับชมโฆษณาเฮอช่องพอจันดีนำแด้
ดี
เนื่องจาก รายได้ก็มีค่อยมีไปเลยช่วงนี้กับพี่น้องเอ้ย